คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ทาวน์อินทาวน์นะครับร้านอาจารย์แหม่มนะครับแล้วก็ตอนนี้อาจารย์จะพาเข้าไปดูนะครับว่าร้านฝีมือระดับประเทศนั้นประเทศไทยนั้นมีจริงๆนะฮะที่เป็นร้านผู้หญิงผู้ชายในสไตล์แบบ barber นะฮะเรามาดูทั้งแบบ barber แล้วก็สลอนครบวงจรเลยนะฮะวันนี้มาอยู่กันนะครับวันนี้มาดูนะครับว่าเจ้าของร้านนั้นมีความงดงามแค่ไหนแล้วก็ฝีมือของอาจารย์ในร้าน นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปๆรอบๆกันก่อนว่าฝีมือของนี้คือผลงานของอาจารย์แหม่มทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนเลยนะฮะนี่คือผลงานของอาจารย์แหม่มทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็ด้วยนะโกนหัวด้วยนะครับ หมดเลยนะครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์แหม่มครับตอนนี้วันนี้เปิดมาร้านใหม่วันนี้มาได้ข่าวว่า renovate ร้านด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านไมซาลอนนะคะ พอดีเมื่อก่อนเป็นแหม่มซาลอนนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นไมซาลอนค่ะ แล้วก็อยู่ย่านทาวน์อินทาวน์ค่ะ รามคำแหงซอย 39 ถ้ามาจากรามคำแหงก็คือรามคำแหงซอย 39 ถ้ามาทางทาวน์อินทาวน์ก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็ถึงร้านไมซาลอนแล้วค่ะ
ปกติที่ร้านนี้มีบริการอะไรกันบ้างครับ
บริการทั้งผมชายและผมผู้หญิงค่ะตัด
ครับ
มาได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ทั้งเด็กผู้ใหญ่ ทั้งผมหญิงผมชายค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่ออกแบบทรงผมเก่งมากเลยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรงผมเป็นยังไงบ้างครับเทคนิคของการออกแบบทรงผมของที่นี่ครับ
ค่ะเทคนิคการออกแบบทรงผมของที่นี่นะคะ ก็จะเน้น รูปหน้าของลูกค้าเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ความชอบ คือเราจะเอาความชอบของลูกค้าเป็นหลักนะคะ เราจะไม่เอาความชอบของช่าง ช่างแค่แนะนำลูกค้าว่าลูกค้าชอบแนวไหน
และเทคนิคการแก้ปัญหาของที่สำหรับบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมเล็กผมเส้นใหญ่ผมบางหรือคนที่หัวค่อนข้างที่จะมีวอลลุ่มของผมน้อยเนี่ยแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
แก้ปัญหาก็คือเราจะ บอกวิธีแนะนำวิธีลูกค้าให้ลูกค้าเซ็ตผมเองเป็นนะคะ ถ้าลูกค้ามีผมเส้นเล็กและบางอยู่แล้ว แต่ลูกค้าตัดผมต่อให้ร้านตัดดีขนาดไหน ถ้า ลูกค้าเซ็ตผมเองไม่เป็นกลับไปถึงบ้าน เราจะได้ยินบ่อยๆว่าลูกค้าจะชอบพูดว่า อยู่ที่ร้านสวย อยู่ที่ร้านหล่อ แต่พอกลับไปบ้านเซ็ตผมเองไม่เป็นไม่สวยไม่หล่อ ที่นี่จะแนะนำลูกค้าทุกครั้งหลังจากที่ตัดเสร็จ เซ็ตผมเสร็จแล้วก็จะแนะนำว่าลูกค้าควรจะเซ็ตผมยังไงใส่อะไรบ้างใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้มาทำที่ร้านผมอาจารย์ทำผมที่ร้านอาจารย์แหม่มครับ
ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนลุคไปเลยเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็แบบว่าส่วนมากมาตาจะแบบว่าถ้าเป็นไดลอนถ้าร้านอื่นนะคะก็คือจะลอนใหญ่ๆแล้วก็จะดูแบบไม่เป็นธรรมชาติแต่นี่แบบมีแบบเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบไดแค่ไม่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ว่าแบบ
ค่ะดูข้างหลัง
เป็นลอนสวยมาก
คราวนี้มาดูทรงผมสำหรับคนที่ระดับผู้บริหารนะที่อยากให้มันดูเปรี้ยวแล้วก็ทันสมัยเพราะว่าทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามวันนี้อาจารย์แหม่มทำอะไรให้บ้างครับ
ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมมากก็ มา ทั้งหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประทับใจในสปาอะไรนะคะ
สปานาโนมิกค่ะ
นาโนมิกค่ะ ซึ่งเยี่ยมยอดมากค่ะ
คืออะไรครับคืออะไรอธิบายสั้นๆครับ
สปานาโนมิกก็คือทุกครั้ง
การผลักความเย็นเข้ากับทรงผมใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพเป็นวิตามิน
ถูกต้อง
F ใช่ไหมครับที่ผมดู
ใช่ค่ะวิตามิน F แล้วก็มาว่า
ฮะ
จะบำรุงลึกซึ้งถึงแกนในของเส้นผมค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับผมผู้ชายวันนี้ครับเป็นไงที่มาทำเป็นไงบ้างครับ
ชอบครับรู้สึกดีครับ
ในแบบ Kazz Magazine
อ๋อ
รู้สึกดีครับชอบครับ
ทำไมพี่เติ้ลถึงพาน้องๆในสังกัดของ Cash Magazine มาทำผมที่นี่ครับ
คือของพี่อ่ะรู้จักอาจารย์แหม่มจากงานการจัดประกวด Kazz Magazine Award เมื่อที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็อาจารย์ได้ เป็นสปอนเซอร์ให้เราแล้วก็
ฮะ
take care น้องๆมาโดยตลอด
ฮะ
วันนี้เองน้องๆดู
อู้วันนี้อันนี้วันนี้ชอบตรงนี้มากเลยเออคนนี้ก็โอเค
น้องๆในแบบนางแบบพี่ก็แบบ
เท่มากเท่มาก
เออ
ชอบฝีมืออาจารย์แหม่ม
อันนี้เป็นยังไงบ้างผมวันนี้เป็นยังไงบ้างประทับชอบไหม
ชอบค่ะ
แต่อาจารย์ดูผมที่หนูมาครั้งแรกรู้สึกว่าผมหนูไม่ได้ทำง่ายเลยนะ
ใช่
มีปัญหาอะไรบ้างเยอะ
จัดทรงยากค่ะแล้ว
มีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับการทำผม
ผมแห้งเสียค่ะ
ของหนูเป็นไงบ้างเป็นไงได้ข่าวไปโดนก้อนผมไอ้ไม่ใช่ได้ข่าวไปตัดผมที่ไหนมาลูก
ก็ทำกับอาจารย์แหม่มก็รู้สึกดีขึ้นค่ะผมดูเป็นทรง
อ๋ออันนี้หลวงพี่มาจากไม่ใช่โอเค อันนี้มาเป็นเพื่อนเป็นญาติๆกันนะฮะ
อันนี้ อาจารย์คะนี่คือถ้วยรางวัลนะคะนี่
อันนี้คือการันตีของที่นี่นะฮะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นแชมป์ผมประเทศไทยและแชมป์ผมโลก
ให้พูดถึง concept ของการ present ของโรงเรียนของอาจารย์แหม่มทราบว่าอาจารย์แหม่มทำเกี่ยวกับเรื่องการ training โรงเรียนแล้วก็ทำเป็นอาจารย์วิทยากรให้กับหลายๆที่ด้วยอาจารย์แหม่มมีคอร์สสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับหลักสูตรประมาณยังไงแล้วก็คอร์ส outline ยังไงราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
คอร์สสอนนะคะก็จะสอนทั้งปัตตาเลี่ยนและกรรไกรนะคะสอนทั้งจากไม่เป็นเลยหรือว่าช่างที่ต้องการที่จะเพิ่มเทคนิคเล็กน้อย
ครับ หลักสูตรเท่าไหร่ครับกี่ชั่วโมงครับราคากี่บาทครับ
ก็
หลักสูตรแบบคนไม่มีพื้นฐานครับเท่าไหร่ครับ
ไม่มีพื้นฐาน 50,000 บาทค่ะ
50,000 บาทกี่ชั่วโมงกี่ปีครับ
1 เดือนค่ะ
1 เดือนแล้ว
รับประกันว่าเป็นแน่นอนสอนจากประสบการณ์จริง
สอนทั้งกรรไกรทั้งแบตเตอรี่ทั้งสระผมทั้งไดร์ทั้งสีผมครบหมด
ไม่ค่ะแยกเป็นคอร์สค่ะถ้าสมมติว่าจะเรียนปัตตาเลี่ยนก็คือปัตตาเลี่ยน 50,000 บาทถ้าจะเรียนผมหญิงก็
ฮะ
50,000 บาทค่ะ
อันนี้คือเรียนส่วนตัวเรียนเจาะลึกเรียน
ส่วนตัวค่ะตัวต่อตัวเลยค่ะกับอาจารย์เลยค่ะ
ถึงตัวเรีย กว่ามาทำเคสจริงๆแล้วก็ได้คุณภาพกันแบบเจาะใจเจาะตัวสำหรับคนที่มีเวลาน้อยก็สามารถเวลาว่างทีก็จัดเวลามาทีนึงก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสีผมทำยังไงครับ
ถูกต้องค่ะ สีผมก็คือมาปรึกษาได้เลยนะคะอันนี้คือจะเป็นรายละเอียดซึ่งจะไม่สามารถบอกรายละเอียดตรงนี้ได้
คอร์ส outline คร่าวๆเขามันยังไงครับมันละเอียดมันกี่ชั่วโมงครับแล้วก็หลักสูตรประมาณเท่าไหร่ครับ
สีผมประมาณ1 อาทิตย์ก็โอเคแล้วค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับค่าเรียนเท่าไหร่ครับ
จาก ค่าเรียน 35,000 ค่ะ
ครับอ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็สถานที่อีกสักหนึ่งครั้งครับว่ายังไงครับ
สถานที่นะคะถ้าเข้ามาจากรามคำแหงก็รามคำแหงซอย39ซอยวัดเทพลีลาเยื้องๆกับแยก12นะคะถ้ามาจากด้านทาวน์อินทาวน์ก็ เจอแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็จะเจอ ประมาณ500 เมตรอะค่ะก็จะเจอร้านไม้ซาลอนค่ะ
อันนี้ถ้วยนี่เป็นรางวัลของอาจารย์ตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรครับ